เดี๋ยวอาตมาจะให้ดูว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างไรเวลาภิกขุเข้าบ้าน ภิกขุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใดมนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะ5อย่าง5อย่างนะ ฐานะ5อย่างอะไรบ้าง5อย่างคือ ในสมัยใดจิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใสเพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์ โยมเลื่อมใสไหมเวลาภิกขุเข้ามาสู่บ้านเรือนโยม โยมเลื่อมใสไหม ถ้าโยมเลื่อมใส โยมได้อานิสงส์ข้อที่1นะ อันนี้แหละคืออานิสงส์ที่โยมจะได้ ข้อที่สอง สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับกราบไหว้ให้อาสนะแก่นักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง นะ อันนี้เราได้ทำไหม เวลาภิกขุเข้าบ้านเนี่ยโยมลุกรับ โยมกราบไหว้ไหม โยมชี้อาสนะให้ไหม หรือให้ท่านหาที่นั่งเอาเอง ใช่ไหมเนี่ย นี่เป็นขั้นตอนที่หลายบ้านนะไม่ทำก็มีนะ เราลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะขั้นตอนทั้งหมดนี้มีอานิสงส์ทั้งสิ้น ข้อที่สามนะสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ เห็นไหม กำจัดความตระหนี่ไหม โยมได้กำจัดเพราะโยมถวายทานใช่ไหม ถวายปัจจัยอย่างนี้ โยมกำจัดความตระหนี่เป็นมลทินละนะ กำจัดความตระหนี่เนี่ยจะคู่กับการจาคะเลยสองข้อนี้มาคู่กัน มีการจำแนกแจกทานตามสติกำลังในข้อที่สี่ นะ เราจำแนกแจกทานตามสติกำลังในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ ข้อที่ห้าอะไรเคยขอฟังธรรมะจากท่านไหม นั่นน่ะ ถ้าโยมได้ฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่ตระกูลใด ตระกูลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอะไร ที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ นะ